มาสุโขทัยรอบนี้นะคะ เราพามาพักกันที่ธาราบุรีรีสอร์ทค่ะอ่าที่นี่นะคะ ถ้าใครชอบความร่มรื่นแบบไทยๆเนี่ย ที่นี่ก็เหมาะ
ปาโอไปสุโขทัย
มากๆเลยค่ะ ที่สำคัญเนี่ย
ไปโอพิษณุโลก
ที่นี่ก็แบบว่าเงียบสงบนะคะ บริการดีแบบครอบครัวเลย นี่เดี๋ยวจะพาเดินชมนะคะ บริเวณโดยรอบๆค่ะ อันนี้ทางเข้านะคะ จอดรถแล้วก็เดินเข้าจากล็อบบี้ โรงแรมเนี่ยขนาดไซส์ไม่ใหญ่มากนะคะทำให้แต่ละจุดเนี่ยคือเดินไม่ต้องเดินไกลมากค่ะ
ไม่เอาไม่เอา
เหมาะกับเด็กๆมากเลย อันนี้คือจากล็อบบี้ทะลุมาถึงตัวห้องนะคะ ใช้เวลานิดเดียว ขวามือเนี่ยจะเป็นห้องอาหารตรงไปก็เป็นสระว่ายน้ำเลยค่ะ คือทุกๆอย่างเนี่ยมันอยู่ใกล้กันมากๆเลย อันนี้ก็เลยจะรู้สึกว่า อืม สะดวกนะคะ เหมาะกับคนที่ลูกเล็กสัมภาระเยอะพลุงพลังแล้วก็เหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้มาก เพราะว่าไม่ต้องใช้เวลาเดินจากรถมาที่ห้องเป็นเวลานานๆค่ะ
นั่นมาเร็ว
อันนี้นะคะเราก็มาถึงในตอนกลางคืนค่ะ
อ่า
ห้องที่จองไว้เป็นห้อง Duplex นะคะ
ของเต็มแล้ว
ก็อันนี้เลยเดี๋ยวจะให้ชม
เดี๋ยวนะขอดูนี่ก่อน
ห้องข้างในโดยรวมนะคะเข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำแบบนี้
ห้องน้ำ
เขาก็จะแต่งแบบไทยๆนะคะ อันนี้กำแพงห้องน้ำก็จะเป็นแนวกำแพงอิฐแบบสุโขทัยเลยทีเดียว เป็นเพดานสูงนะคะ เพราะว่าอ่าเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้นลอยที่มันเป็น Duplex นะคะ มีห้องใต้หลังคา อันนี้ก็พกเครื่องฟอกอากาศมาด้วยนะคะ
อ่าไป
เพราะว่าเวลาเรามาต่างจังหวัดเนี่ย
อ่าไป อ่า ขึ้นข้างบนอ่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าอากาศจะดีไม่ดีนะคะ เพื่อให้ลูกๆนอนสบายเราก็พกกรองอากาศมาด้วยค่ะ
อ่าให้
อืม
อ่าไป
อันนี้เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ
ไหนดูสิข้างบนมีอะไรลูก อ่าแนะนำแนะนำอ่าไป
ข้างบนจะเหม็นอับนิดนึงนะ
เหรอ
ใช่
พูดดีๆสินะ
อ่าห้องที่ปิดไว้นานๆนะคะแน่นอนค่ะ
เป็นห้องใต้หลังคา
บางทีก็จะมีกลิ่นอับนะคะ
เห็นไหม
แต่ว่า
ไป
ก็ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าเราเอา Atmosphere Mini นะคะ เป็นเครื่องกรองอากาศที่สามารถกรองได้ถึงระดับไวรัสนะคะ
สวัสดีครับมีอะไรครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าแบคทีเรียไวรัสสารก่อภูมิแพ้
เหรอเชียวข้างบน
หรือกลิ่นอับต่างๆเนี่ยเครื่องเดียวเอาอยู่เลยค่ะ
เป็นอะไร เป็นห้องใต้หลังคา
อ่า อันนี้เป็นห้องใต้หลังคานะคะ เด็กๆก็ตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวเด็กๆก็จะนอนห้องข้างบนกันนี้ค่ะ
อ๋อก็มองลงไปข้างล่างเดี๋ยว
ตรงนี้นะ
อ่า ที่ชั้นลอยเนาะตรงนี้ก็มีบริเวณนะคะ
จะนอนข้างบนดิ
มีเก้าอี้ให้ แล้วก็
อ๋อนี่ไม่แอร์อีกเครื่องนึง
มีฟูกให้ด้วยนะคะ เผื่อว่าจะกางเสริมนอนตรงไหนก็ได้เหมือนกัน
อะไรชอบไหม
ชอ ว่าจะจันเนาะ
ชอบไหมน้อง
อ่าตื่นเช้ามานะคะ ก็ออกจากห้องมา เดี๋ยวเราพาไปเดินชมรอบๆรีสอร์ทกันค่ะ ว่าที่นี่เนี่ยเขามีอะไรให้ทาน แล้วก็สระว่ายน้ำหน้าตาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
เอออ่ะไปเดินดู
ข้อดีของที่เนี่ยก็เป็นที่รีสอร์ทเนี่ยมีขนาดกระทัดรัดมากเลยค่ะ ทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นห้องอาหารสระว่ายน้ำล็อบบี้ที่จอดรถ อ่า บางทีเนี่ยลูกอยากไปว่ายน้ำเนาะ เราก็สามารถให้ลูกเดินไปรอที่สระก่อนได้เลย หรือว่าเดินไปดูอาหารที่ห้องอาหารก่อนได้เลยค่ะ เพราะว่าไม่ต้องกลัวหลงเนาะ แล้วก็คนไม่หนาแน่นด้วย
สำรวจสระก่อน
อ่านี่ก็จะพาไปดูสระว่ายน้ำกันค่ะ สระที่นี่เนี่ยก็ดีมากเลยนะคะ ขนาดเนี่ยไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ แล้วก็พอดีเรามากันวันธรรมดาเนาะ ก็จะประมาณนี้เลย เหมือนมี private pool เป็นของตัวเองเลยนะคะ
อ่ะไป
จากสระว่ายน้ำนะคะ นี่เดินมาห้องอาหารค่ะ แค่กลับหลังหันเดินเข้ามาตรงนี้เอง
นี่ป้าไปไปเบรคฟาสต์ไปทางโน้น
อ่า เดี๋ยวไปดูไลน์บุฟเฟ่กันค่ะ ว่าอาหารเช้าของที่นี่มีอะไรให้ทานกันบ้าง
ไม่พาหมามามาเลย พาเขาไปร้านอาหาร ท่านจะนั่งไหนลูก
มุมนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมขนมปังค่ะ มีเครื่องปิ้งขนมปัง มีน้ำผลไม้ มีนม อ่า ให้นะคะ สำหรับตรงนู้นก็จะเป็นอาหารร้อนค่ะ ก็บางวันก็จะเป็นข้าวต้ม บางวันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนาะ แล้วก็มีกับข้าวให้เลือกทานเยอะแยะเลยอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นผลไม้และขนมค่ะ ผลไม้ที่นี่เสิร์ฟแตงโมและมะม่วงอกร่อง อ่า ขนมมีขนมครก ขนมเหนียว แล้วก็ข้าวเหนียวสังขยาถูกใจเด็กๆมากเลย อิ่มอร่อยตอนเช้าออกไปเที่ยวแล้วร้อนๆเนี่ยก็กลับมาเล่นน้ำตอนเย็นนะคะ ฟินมากๆ อ่า ทริปนี้ก็ที่พักดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ เที่ยวสุโขทัยเที่ยวให้สนุก มาพักที่ธาราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปากันค่ะ